เมนูผัดวุ้นเส้น ผัดวุ้นเส้นเจนะคะ มีวุ้นเส้น มีกะหล่ำปีค่ะ เห็ดหอม เห็ดหอมนี่เราแนะนำให้ใช้เป็นเห็ดหอมแห้งแช่น้ำนะคะ ผัดออกมาแล้วจะหอมมากเลยค่ะ แล้วก็มีแครอทขึ้นฉ่ายค่ะ แล้วเราไปผัดกันเลยนะคะ แล้วเรามาผัดวุ้นเส้นเจกันเลยนะคะ ติดเตาเลยค่ะ ใส่น้ำมันเลยค่ะ น้ำมันไม่ต้องเยอะนะคะ เพื่อสุขภาพค่ะ แล้วใส่เห็ดหอมลงไปก่อนนะคะ ผัดให้เห็ดหอมเราหอมดีนะคะ จากนั้นเราใส่กะหล่ำปีลงไปเลยค่ะ ใส่แครอทลงไปเลยค่ะ ใส่วุ้นเส้นลงไปเลยนะคะ แล้วเราก็ใส่น้ำ น้ำนี้เราล้างเห็ดหอมสะอาดแล้วนะคะ เราเอาน้ำมันมาใช้ได้นะคะ น้ำแช่เห็ดหอม ปรุงรสเลยค่ะ ซอสฝาเขียวนะคะ ซีอิ๊วขาวค่ะ น้ำตาลนิดหน่อยนะคะ เราจะต้มให้เส้นวุ้นเส้นเรานิ่มก่อนนะคะ ตอนนี้วุ้นเส้นเรานิ่มดีเลยนะคะ ใส่ขึ้นฉ่ายลงไปเลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ผัดวุ้นเส้นเจเราค่ะ ผัดเจของเราก็เสร็จพร้อมรับประทานนะคะ กินเจปีนี้ขอให้ทุกๆคนอิ่มบุญกันนะคะ สุขภาพดีทุกคนค่ะ ขอบคุณการรับชมทุกๆท่านนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็กด Subscribe กดกระดิ่ง กดติดตามให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆ ค่ะ